สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูชมการ เย็บผ้าสบงเป็นสบงไหมนะครับ นี่ครับช่างเย็บ หัดทำใหม่ครับ เอ้าไม่ใช่ ช่างเย็บ นะครับมีประสบการณ์มาประมาณ 5 ปีครับ อันนี้เป็นผ้าไหมนะครับผ้าไหมบ้านครับ เป็นลูกค้า ใน ละแวกใกล้ๆบ้านเนี่ยแหละครับ ก็ เป็นการเย็บ แล้วก็ ตัด แล้วก็ต่อนะครับ กว่าจะได้สบงผืนหนึ่งก็ใช้เวลา หลายชั่วโมงครับ ซึ่งจักรที่เราใช้ ก็จะเป็นจักรอุตสาหกรรม นะครับมอเตอร์ระบบ Direct Injection ไม่มีสายพาน ไม่มีเสียงครับ ก็จะแตกต่างจาก เย็บผ้าที่เป็นสายพาน เขาก็จะมี มอเตอร์อยู่ด้านล่างครับ แล้วก็มีสายพานลงไปเป็นระบบคลัส ซึ่งตัวนั้นเวลากดสวิตช์ทำงานมอเตอร์ก็จะทำงานตลอดนะครับ ส่วนระบบ Direct มอเตอร์ก็จะไม่ทำงานตลอด จะทำงานก็ต่อเมื่อเราเหยียบเท้าไปที่แป้นเหยียบจักรนะครับ ซึ่งในระหว่างที่เรา กำลังเตรียมผ้าหรือ จะทำการขีดอะไรบนโต๊ะจากมอเตอร์เขาก็หยุดทำงานก่อนครับ แต่ถ้าเป็นระบบสายพานมอเตอร์เขาก็จะหมุนตลอดนะครับทำให้ เป็นการสิ้นเปลืองพลังงานนะครับ ระบบนี้จะประหยัด ไฟได้ดีกว่าระบบเดิมครับ แล้วก็เสียงก็จะ เงียบครับ จะได้ยินเฉพาะเสียงกลไกของตัวจักรแค่นั้นนะครับส่วนเสียงของมอเตอร์ที่อยู่ตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งความเร็วความช้าได้นะครับ สำหรับท่านใดที่เป็นมือใหม่ก็จะ ตั้งรอบความเร็วสูงสุด ตั้งรอบ ต่ำก็ได้นะครับตั้งรอบเร็วก็ได้นะครับ แล้วแต่ ถ้าใช้ไปนานๆแล้วเกิดความ ชำนาญก็ เพิ่มรอบ ของมอเตอร์ได้ครับ ซึ่งรอบเร็วที่สุดก็อยู่ที่ 4,000 รอบต่อวินาทีครับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นการเย็บสบง เป็นสบงไหม5ขันครับ เย็บแบบตะเข็บถี่ล้มตะเข็บ นะครับ ถูกต้องตามหลักธรรมวินัยนะครับ มีความประณีตครับเย็บแบบตะเข็บคู่นะครับ ของพระสายกรรมฐานนะครับ สังเกตที่สีผ้ามันก็จะเป็นสีของพระกรรมฐานอยู่แล้วนะครับ ในการเย็บสบงไหมแต่ละผืนเราก็จะ ทำการตัดและก็เย็บนะครับ ราคาในการเย็บ นะครับ สบงไหมแล้วก็จะคิดราคาค่าเย็บอยู่ใน ราคา 300 บาทต่อ1ผืนนะครับ ส่วนถ้า รวมทั้งค่าผ้าด้วยเรายังกำหนดราคาไม่ได้เพราะว่าเราต้องดูที่ ผ้าวัตถุดิบก่อนครับว่าผ้าวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เย็บสบงนี้เราซื้อมาเมตรละกี่บาทนะครับ สบงผืนหนึ่งเราจะใช้ผ้าอยู่ประมาณ4 เมตรครับ นะครับสมมุติว่าผ้า เราซื้อผ้าวัตถุดิบมา เมตรละ 1,000 บาทนะครับต้นทุนของผ้าก็จะอยู่ที่ 4,000 บาท รวมกับค่าเย็บอีก 300 บาทก็จะอยู่ที่ 4,300 บาทครับ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆครับยังไม่ทราบแน่ชัดว่าราคา ต้นทุนวัตถุดิบมันเท่าไหร่นะครับ แต่ผ้าที่เราเย็บอยู่นี่ก็เป็นชาวบ้านเขาซื้อเป็นไหมเส้นมาแล้วเขาก็มาทอนะให้เป็นผืนนะครับ แล้วเขาก็มาจ้างนะครับช่างของผมเย็บอีกทีหนึ่งนะครับ ผมก็คิดอยู่ที่ราคา300 บาทครับ ครับ อันนี้ก็จะเย็บอยู่5ผืนนะครับ เพิ่งเริ่มเย็บวันนี้ครับ ซึ่ง ก่อนหน้านั้น ก็มีจีวรเราก็ได้เย็บผ้าจีวรเสร็จไปแล้ว นะครับในจำนวน7ผืนครับ เหลือแต่สบงครับ นะครับ แล้วก็จะปิดท้ายงานด้วยสบงครับวันนี้ นะครับ แล้วเราก็จะได้ทำการ ส่งให้ลูกค้านะครับ เป็นลำดับต่อไปครับ ก็ท่านใดที่ชมอยู่ก็สนใจเกี่ยวกับ นะครับ ที่จะ ตัดเย็บผ้าจีวรเพื่อที่จะถวายพระนะครับ ในการทำบุญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ทำบุญ เกี่ยวกับการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ ที่ล่วงลับนะครับนำผ้าไปถวายพระนะครับ เป็นผ้าบังสุกุลเป็นการถวายเป็นผ้ากฐินผ้าป่านะครับ ก็สามารถติดต่อ ที่ผมได้นะครับ อันนี้จะดูให้ดูฝีเข็มนะครับ ฝีเข็มเราจะใช้ฝีเข็มถี่อยู่ที่ประมาณ 14 ถึง 15 ฝีเข็มต่อ 1 นิ้วนะครับ ซึ่งเป็นฝีเข็มมาตรฐานของเรานะครับ ครับ อันนี้ก็จะให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปจะให้ดูรายละเอียด มากขึ้นกว่านี้นะครับ ขอฝาก นะครับ หงษ์ทองผ้าไตรแอนด์ฟาร์มครับ ช่องนี้ครับ ฝากติดตามและ ฝาก กดไลค์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ